นมโรงเรียน ถ้าพูดถึงเรื่องนมโรงเรียนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังมีแจกให้ไปกินที่บ้านทุกวันหรือเปล่า จริงๆ กินที่โรงเรียนก็ได้แหละ ไม่ต้องกลับไปกินที่บ้านหรอกเนาะ คือตอนประถมเนี่ยผมได้กินทุกวันเลยฮะ คือทุกวันจริงๆ คือกินจนเบื่อกันไปข้างหนึ่งอ่ะ กินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีก ไม่รู้อยากให้สูงไปถึงไหน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ การที่เรากินนมเนี่ย แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะที่ผมเกลียดมากเว้ย นั่นก็คือตู้นมโง่ๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเขาสีอะไรนะ แต่โรงเรียนผมเป็นสีน้ำเงินเว้ย ไอ้ตู้หรือถังนมส้นตีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเข้าใกล้นะครับผม คือไอ้ตอนปิดเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ตอนเปิดเนี่ยสิ ดูอยู่ไกลๆเนี่ยเหมือนจะเหม็นนะ แต่พอเดินเข้าไปใกล้เนี่ย เหม็น เหม็น มันเหม็นเชี่ยๆเลยเว้ย ไม่รู้ว่ามันเหม็นอะไรนะ มันเหม็นขี้งัวมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอได้นมมาเนี่ย เราก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับผม เพื่อให้กลิ่นมันออกนะ ปกติเนี่ยคนส่วนมากเขาจะกินที่โรงเรียนกันเลยฮะ ซึ่งผมก็กินที่โรงเรียนเหมือนกัน แต่อาจจะมีบางวันฮะที่ผมคิดอยากจะเอากลับไปกินที่บ้านนะครับ ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าเอาไปกินที่บ้าน และชีวิตก็ต้องมาลุ้นว่ากูจะลืมกินมึงหรือเปล่า ถ้าหากว่าลืมกินหรือว่าลืมเอาออกเนี่ย
วันถัดมา
แม่งมันจะคือระเบิดเวลานะฮะ แม่งมันจะเต่งมาก เต่งแบบมึงพร้อมระเบิดแล้วอ่ะ พร้อมจะปล่อยนมข้างในออกมาแล้วเว้ย และชีวิตก็ต้องมาลุ้นรอบสองว่ามึงจะระเบิดตอนไหน ถ้ายังไม่รีบเอาไปทิ้ง ถ้ามันระเบิดขึ้นมาเนี่ย คือเย็ดเข้มึงเหม็นกว่าไอ้ถังส้นตีนนั่นดิ คือมึงเหม็นนะโคตรเหม็นเหมือนอ้วกเลยนะ แล้วมึงก็จะคิดได้ว่ารู้งี้กูกินตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนดีกว่า ไม่น่าเอากลับไปกินที่บ้าน แล้วสำหรับใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับนมโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ตัดจบแบบละครไทย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ